วันบ่ายในเซิร์ฟ Minecraft ใหญ่แห่งหนึ่ง ตรงไหนวะ เฮ้ย นี่มันที่ไหนวะเนี่ย ที่ก็เป็นสี่เหลี่ยม โอ้ แต่ก็น่าสนุกดีนะ เดี๋ยวเล่นดีกว่า เฮ้อ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย หิวจังเลยว่ะ ตอนนี้ก็มืดแล้วด้วย ปะ ไปหาอาหารกินกัน อาหารอะไรเล่า รีบไปหาในป่าเร็วๆ ตอนนี้เราต้องรีบสร้างที่พักอาศัย ก่อนซอมบี้จะบุก โอ้ นั่น นายเป็นใครน่ะ อ๋อ ฉันชื่อนูปนะ ฉันชื่อพูป พูปลูเซอร์ ฉันชื่อฟาส ฟาสกาฟาเกิล เฮ้อ งั้นเรารีบไปหาอาหารแล้วก็ ทำอะไรต่างๆกันเถอะ แต่ฉันยังไม่รู้ที่เล่นเกมนี้เลยนะ แล้วก็เพิ่งจะเจอใน Xbox เฮ้ย แต่ฉันคิดว่ามันเล่นง่ายๆนะ งั้น แต่ฉันมีโคอยู่หนึ่งอัน เออ ก็ดีนะ งั้นก็เราไปหาอาหารกันดีกว่า ติงติงติง ติงติงติง โอ้ย น่าเบื่อเลยพวกนี้นี่พูดมากกันจริงๆเลย เออ เดี๋ยวฉันจะอยู่ตรงนี้เองนะ งั้นเดี๋ยวฉันจะไปหาหินมา งั้นส่วนนายก็ไปหาไม้แล้วกัน งั้นเดี๋ยวฉันจะอยู่ตรงนี้เฝ้า แล้วก็คราฟธนูด้วย ได้เลย งั้นเดี๋ยวฉันจะไปหาไม้ เฮ้ย หมูนี่นะ เจาะเลือดสาด โอ้ อร่อย อร่อย อ่ะ จ้ะ มาเทพเจ้าดาวเหนือป๊อก อ่า อุ้ย เจ็บมือชิบหายเลย โอ้ เฮ้อ เอาไม้กลับไปดีกว่านะ จ้ะ โอ้ เด้งดึงดี เฮ้ย นาย ฉันเอาไม้กลับมาแล้ว ฉันก็เอาหินมาแล้วด้วย งั้นเรารีบสร้างบ้านกันเถอะ เฮ้อ ดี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  ประจำแนง ประจำตำแหน่งเลย เท่านี้ก็เสร็จแล้ว บ้านของเรา เออ มันก็สวยดีนะ งั้น เออ แต่ฉันไม่มีอาวุธนะ ขึ้นไปข้างบน เฮ้ย